กล่าวคำนี้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน ต้อมสไตล์ กล่าวคำนี้ชีวิตดีขึ้นแน่นอน หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าจะใช้คำพูดอะไรที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น มีคำหนึ่งอยู่คำคำหนึ่งอยู่ค่ะ ที่เป็นหนึ่งคำมหัศจรรย์ ทำไมต้อมสไตล์ถึงเรียกว่าว่าเป็นคำมหัศจรรย์ เพราะว่าคำคำนี้เปลี่ยนชีวิตของเราได้แน่นอน เพราะว่าคำคำนี้เป็นคำว่าขอบคุณ คำว่าขอบคุณนั้นรู้ไหมคะว่าเป็นคำที่เป็นพรหมลิขิตชีวิต เมื่อชีวิตรู้สึกแย่ หรือชีวิตรู้สึกสุขภาพไม่ดีทางด้านร่างกาย ให้เรากล่าวคำว่าขอบคุณ แล้วชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปทันทีค่ะ ตามประสบการณ์ของต้อมสไตล์ค่ะ เวลาที่ต้อมสไตล์ไม่สบาย ต้อมสไตล์จะพูดคำนี้กับตัวเองค่ะ ขอบคุณร่างกายของฉันที่แข็งแรง ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉันที่ทำงานอย่างปกติ ขอบคุณร่างกายของฉันที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม พอพูดคำนี้ต้อมสไตล์รู้สึกดีขึ้นทันทีเลยค่ะ ท่านผู้ฟังอย่าเพิ่งเชื่อ ถ้าไม่ได้ลองกับตัวเอง ลองเอาไปใช้ดูนะคะ ว่าคำคำนี้ คำมหัศจรรย์นี้จะดีหรือไม่ค่ะ เพราะอะไรคำมหัศจรรย์นี้เป็นคำที่เกี่ยวกับพรหมลิขิตชีวิตค่ะ เมื่อเรากล่าวคำขอบคุณ จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไป จากชีวิตที่แย่ๆก็จะดีขึ้น ทำเพราะอะไร เพราะการกล่าวขอบคุณ เป็นการกล่าวที่สำนึกรู้คุณ ทำให้พลังจิตใต้สำนึกของเราทำงานได้ดีขึ้น กล่าวขอบคุณ คำขอบคุณจึงเป็นคำมหัศจรรย์ที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นค่ะ คำว่าขอบคุณกล่าวทุกๆวัน ตื่นนอนขึ้นมาก็กล่าวทุกๆวันนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณอากาศ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณโลกใบนี้ ขอบคุณร่างกายของตัวเองนะคะ เพื่อชีวิตของเราจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ